ครม.ไฟเขียว จ้างงานนักศึกษาจบใหม่ ช่วยนายจ้างจ่ายเงินเดือนคนละ 7,500 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีครม.ได้อนุมัติโครงการการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่แล้วนะครับ ช่วยจ่ายเงินเดือนไม่เกิน 7,500 บาทต่อเดือน เริ่มเดือนตุลาคม 2563 จนถึงเดือนกันยายน 2564 เป็นระยะเวลา 1 ปีสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมภายในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ปุ่มสีแดงหรือตัวอักษรสีแดงด้านล่างมุมขวาช่วยกดติดตามด้วยนะครับและกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทางช่อง YouTube HR Channel และการพัฒนารูปแบบในการจัดทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านนะครับอย่างไรช่วยกดแชร์ส่งต่อให้กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ เพื่อให้ทราบกันต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมวันที่ 22 กันยายน 2563 วันนี้ ทางด้านกรุงเทพธุรกิจรายงานว่านายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ ส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้ที่จบใหม่ โดยภาครัฐและภาคเอกชนของกรมจัดหางานกระทรวงแรงงาน ในกรอบวงเงินราว 19,462 ล้านบาท วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือการจ้างงานให้กับผู้ที่จบใหม่ให้ได้มีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพิ่มทักษะและประสบการณ์ในการทำงานรวมทั้งยังเป็นการช่วยเหลือสถานประกอบกิจการให้สามารถดำเนินธุรกิจให้อย่างต่อเนื่องโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนและผู้ที่จบการศึกษาใหม่ประมาณ 260,000 คนด้วยกันนะครับ สำหรับการจ่ายเงินอย่างไรนั้นทางรัฐบาลจะทำการจ่ายเงินอุดหนุนเป็นเงินเดือน 50% ให้กับผู้ที่จบการศึกษาใหม่ตามอัตราเงินเดือนแยกตามวุฒิคือไม่เกิน 7,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึง 30 กันยายน 2564 โดยมีเงื่อนไขว่านายจ้างต้องอยู่ในระบบประกันสังคม และไม่เลิกจ้างลูกจ้างเดิม เกิน 15% ภายในระยะเวลา 1 ปี ทั้งนี้รัฐบาลจะมีการตรวจสอบบริษัทต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะรับงานและไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และหากมีข่าวอัปเดตอย่างไร ทางช่อง HR Channel YouTube จะมานำการเสนอทำการอัปเดตให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังกันอีกรอบนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่จบใหม่ และกำลังหางานด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยส่งต่อ แชร์ให้กับอีกหลายๆท่านหลายๆคนด้วยนะครับ และกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆของทางช่อง YouTube HR Channel ต่อไป ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ